สรุปมาให้แล้วนะครับกับสินเชื่อเคหะธนาคารออมสินในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับไม่ว่าใครจะวางแผนซื้อบ้าน สร้างบ้านต่อเติมซ่อมแซมบ้าน หรือว่ารีไฟแนนซ์บ้าน สามารถดูสินเชื่อเคหะของธนาคารออมสินได้เลยนะครับต้องบอกว่าต้นปีนี้นะครับธนาคารออมสินจัดหนักจัดเต็มนะครับออกโปรโมชั่นพิเศษนะครับไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อเคหะสำหรับการซื้อสร้างต่อเติมซ่อมแซม หรือว่าสินเชื่อเคหะรีไฟแนนซ์บ้านนะครับพิเศษยังไงครับลองดูอัตราดอกเบี้ยนะครับผมถือว่าดีมากๆเลยนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งดอกเบี้ยในช่วงปีแรกครับ ดอกเบี้ยสำหรับการซื้อการสร้างเนี่ยเริ่มต้น หนึ่งจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีเท่านั้นเองนะครับ ส่วนสำหรับการรีไฟแนนซ์เนี่ยดอกเบี้ยเริ่มต้น หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะครับ ส่วนดอกเบี้ยเฉลี่ย สาม ปีทั้ง สอง แบบนี้นะครับก็ถือว่าดีไม่แพ้กันเลยนะ และที่สำคัญครับสินเชื่อเคหะของธนาคารออมสินทั้งหมดเนี่ยนะครับเราสามารถผ่อนได้นานสูงสุด สี่สิบ ปีเลยนะครับ นั่นหมายความว่าค่างวดที่ผ่อนชำระในแต่ละเดือนเนี่ยมันก็จะไม่สูงจนเกินไปด้วยครับ ดอกเบี้ยสำหรับการซื้อการสร้างเนี่ยเริ่มต้น หนึ่งจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีเท่านั้นเองนะครับ ดังนั้นย้ำอีกทีนะครับสำหรับใครที่มีแผนว่าจะซื้อจะสร้างต่อเติมซ่อมแซมหรือว่ารีไฟแนนซ์บ้านนะครับสินเชื่อเคหะจากธนาคารออมสินเนี่ยเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆนะครับ ถ้าสนใจสามารถเข้าไปสมัครได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขานะครับ ตั้งแต่วันนี้วันที่เห็นคลิปนะครับถึงวันที่ สิบห้า เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับ สุดท้ายฝากไว้ครับ ควรกู้เท่าที่จำเป็นและผ่อนชำระคืนไหวนะครับ ถ้าชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ มีคอนเทนต์การเงินอัปเดตให้ฟังกันทุกวันเลยครับ